ไอโยวันนี้พบกันด้วยอยู่ผม LENTHAMAI กับ ijul piece สอง ซึ่งอัปเดตใหม่มานี้ค่อนข้างที่จะ ไปทางห่วยเอาเรื่องนะครับนะ อะไรจะบอกเลยว่ามีอะไรบ้างนะ คืออัปเดตแม่งแบบ หนึ่งเดือนทุกคนน้อยมากโคตรจะน้อยนะฮะ คือกูรอ LENTHAMAI นะฮะ ก็อย่างแรกเลยนะครับทุกคนเปลี่ยนเวลนะครับเป็นเวลตัน แปดพัน stat ตันใหม่ แปดพัน นะฮะ เพิ่ม item ใหม่นะครับนะมาหนึ่งอย่างคือ Shadow Can แค่นั้น นะครับนะ แล้วก็ในส่วนมีเอ่อ trait ใหม่นะครับก็คือแบบ trait ฮาโลวีนนะครับนะ มาสอง trait มี Ghost มี Pumpkin King แล้วก็ Family ฮะ Family เป็น Ghost Can Ghoul Can แค่นั้น ซึ่งถามว่าบวกเยอะไหม ไม่ค่อย แต่จะบวกเยอะในส่วนของ Pumpkin King King นะ บวก damage สองพันเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ลบเลือด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นับมาเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ แล้วก็ เพิ่มของที่ ไม่รู้ว่าเพิ่มมาทำไม คือนี่ เห็นอะไรไหมทุกคน คือเพิ่มวง เขียวๆทำไม นี่ด้วย คือ ทำไม why นะ ก็คืออัปเดตนี้ไม่มีอะไรทุกคน คือกูเหมือนกูมาบ่นให้มาบ่นให้ฟังกันทุกคนนะ เนี่ยคือเพิ่มแค่เนี้ย หนึ่งเดือนทุกคน นี่คือหนึ่งเดือนนะ ฉันรอ LENTHAMAI เนี่ย แล้วก็ อย่างที่บอกว่า Family Spin ใหม่เนอะมันมี clan มาใหม่คือ ศูนย์จุด สองห้า ไม่ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ เป็น clan เป็น clan ใหม่เนี่ย เป็น clan Ghost กับ Ghoul นะ ส่วน trait เนี่ย ถามว่าดีไหมก็ได้ เนี่ยผมว่าเอามาแล้วนะ ก็เอ่อ โดนประมาณ สองล้านมั้งเออโดนไปสองล้านเนอะนะนะสำหรับ Pumpkin King เนอะก็ถามว่าดีไหมก็ พอพอได้อะมันก็ไม่ได้แย่หมด damage เยอะนะ แล้วก็อีกอย่างที่อัปเดตมาอย่างที่บอกก็คือ clan เนอะและคือวงนะไอ้วงไอเห็นตรงวงที่แบบออร่าตรงแบบที่สุ่ม trait ที่สุ่มอะไรปะตรงบอสเป็นเหมือนเดิมนะคือไม่ได้เพิ่มตรงบอสนะ แต่เพิ่มในส่วนของพวกนี้มา เนี่ยเห็นได้ปะ นี่ไง ก็แค่แค่นี้ แค่นี้อัปเดต แล้วก็ เพิ่ม clan มาก็คือ clan ของ คิดนะอืมคิด นี่คนคิด ก็คือ clan Shadow Shadow Clan นะเดี๋ยวเราค่อยมารีวิว นะกัน อาจจะเล่นต่อมั้งไม่แน่ผมก็ไม่เล่นนะฮะ แล้วก็เพิ่มออร่าบอสมาใหม่นิดนึงนี่ทุกคน เมื่อก่อนจะมีออร่านี้นะจะเป็นแค่ตัวเฉย อันนี้ก็เพิ่มออร่าตามากับ สูตรนิดนึง นะฮะ กับ Shadow Clan ที่เหมือนว่าจะเพิ่ม rate drop ให้เยอะขึ้นนิดนึง ไม่เชิงเยอะมากก็พอได้ฮะ แต่ว่าถามว่า damage แรงขึ้นไหมแรงขึ้นนะสำหรับ Pumpkin นะบวกมาตั้งห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่าดีไหมก็ดีอัปเดตนี้มีดีแค่ Pumpkin Trade อะแล้วก็ Shadow Clan แค่นั้นทุกคน ที่เหลือไม่มีอะไรเลย ของใหม่ไม่มี ของฮาโลวีนไม่มี มีแค่ trade ของฮาโลวีนแค่นั้นเลย จริงๆทุกคนคือแบบ รอมาเกือบเดือนอะกี่เดือนวะ หนึ่งเดือนไงประมาณสามสิบวันนะฮะเออก็สองเกือบสามเดือนนะฮะสำหรับอัปเดตนี้เนาะ ก็ มัดมัดมันรีวิวหรือกูมาบ่นวะเหมือนว่าบ่นให้ฟังทุกคนนะก็อัปเดตนี้มีประมาณนี้แหละเนอะถ้าใครอยากเล่นต่อก็ มันอะไรกันได้เหมือนเดิม ijul piece สองนะส่วนผมก็ อาจจะหาแบบอื่นมานั่งให้อัดดู จังหวะเกมมันจะอัปเดตอะนะครับนะก็คือมันอัปเดตนี้มันแบบ ง่อยอะไม่มีอะไรให้ทำเลยนะฮะ นะก็คลิปนี้มีประมาณนี้ทุกคนมาบอกอัปเดตเฉยๆว่ามีอะไรกันบ้างแล้วก็ ห่วยอะเรื่องเสียงอะไรวะช่างเถอะสกิลนี้ขอตัวลาก่อนทุกคนเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับ ijul piece ที่อัปเดตไม่ค่อยดีเลย ไปละบาย